สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำผมจอยๆครับวันนี้ วันนี้จะมาทำผมจอยๆครับ เอาทรงอะไรดีครับทุกคน อืม ต้องเป่าผมให้แห้งก่อน วันนี้วันนี้ทำงานครับ ฉันฉันลน สวัสดีทุกคนนะครับ ขอทรงหล่อเฮ้ย แป๊บนึงนะขอเป่าไว้แห้งแป๊บนึงครับแป๊บเดียว หรือว่าแค่นี้เลย ไม่ต้องทำแล้ว เสร็จแล้ว ยอก วันนี้ครับ เราจะมาทำผมที่ผมทำแบบ ชีวิต ชีวิตปะ ประจำ วัน แป๊บนึงนะ ไม่แห้งเลย เคล็ดลับ เคล็ดลับที่ไม่ลับ ตอนนี้เราต้อง หวีหาเรียนกัน แป๊บนะครับผมขอ ลืมอันนี้แป๊บนึง Oh my baby baby เธอเราเข้ากันได้ก็คงดี ที่ผมจะทำรอบตอบสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือแบ่งกัน แบ่งผม อันนี้ของเธอ อันนี้ของฉันไม่ใช่ นี่ เจ็ดสิบสามสิบ ปั๊บ โป๊ะ ถูก แป๊บนึงนะครับ ขอ ลืม ที่หนีบผมครับ เดี๋ยวเราใช้ที่หนีบผม ตอนนี้แบ่งกัน ถักเปียผมถักไม่เป็นนะดิ นี่ เดี๋ยวรอ รอ รอเครื่องนี้ร้อนแป๊บนึงนะครับทุกคน วันนี้เราก็แต่งตัวแบบ ฮิปฮอปหน่อย แต่งคู่กับแว่นตัวนี้ เห็นปะแล้วก็ใส่แล้วก็แบบเซ็ตผมให้มันแบบ ดูมีอะไร ใช่ครับเลยอีกสี่วันเราจะได้เจอกันแล้วครับทุกคน คิดถึงกันไหม วันที่หกเมษายน มีใครมาบ้างครับ ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อเลยนะครับทุกคน บัตรก็มีราคา เก้าร้อยห้าสิบ พันห้า สามพัน สี่พันห้า ห้าพันห้า สวัสดีนะครับทุกคน ยังยังผมยังไม่ทำอะไรเลยทุกคน ยังไม่ทำเลย นี่นะทุกคน แล้วก็ ที่ไม่รู้ว่าคนอื่นทำไงแต่ว่า ที่ผมทำนะ ผมจะหนีบไปข้างหลัง เนี่ยแบบหนีบไปข้างหลัง หนีบไปเรื่อยๆหนีบไปอย่างเงี้ย เห็นปะ หนีบไปเรื่อยเลยครับ หนีบแบบไม่ต้องคิดอะไร ไอ้คนนี้ก็หนีบให้มันตรงๆ แล้วเราก็ไปจับไปจับเอา หนีบให้ผมมันตรงก่อน อันนี้ก็ขึ้นหน่อยเพราะค่อนข้างมันเริ่มยาวแล้ว อันนี้ก็หนีบนานๆหน่อยเพื่อให้มันดูโค้ง โบ๊ะ นะ ทรงอะไรไม่รู้ ยังไม่เสร็จ นี่ โป๊ะ ยัง โบ๊ะ ใกล้ละใกล้ละ เริ่มมาละ เริ่มมาละ นี่ แต่ว่าทุกคนต้องระวังนะครับ ระวัง จริงๆผมจะใช้แบบที่หนีบอันเล็กกว่านี้นะ แต่ว่าพังไปแล้ว ไปเหยียบใส่มันเลยดิ หักเลย เฮ้ย เริ่มมาแล้วทุกคน นี่ครับผมมันเริ่มตรงแล้วเฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ กูก็ว่าร้อนเชี่ยลืมเปิดแอร์ ร้อนชิบหาย อ่ะผมเริ่ม นี่ละทรงผมเริ่ม โอเค หลังจากนั้นนะครับผมก็ใช้ ใช้ ใช้แป้ง แป้งเซ็ตผม เออแต่แอนเป่าผมอ่ะ มันปรับได้ปะ แบ่งเลยตรงนี้ ผมใส่ตรงนี้ตรงเนี้ย ร่องตรงเนี้ย เห็นไหม นวด ก็นวด มีใครไปแฟนมีตบ้างครับวันนี้เพิ่งเอ้ยเพิ่งไม่ใช่วันนี้ วันที่หก อย่าลืมเจอกันนะทุกคน ทุกคนครับเพื่อไม่เกิดความล่าช้าทุกคนสามารถไปเอาแบบว่าอะไรนะใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรนะออกบัตรที่ไทยทิเก็ตได้เลยปะแบบ กลัววันงานมันจะล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยกลัว กลัวเราจะได้เจอกันช้ากลัววันงานคนมันเยอะมันจะวุ่นวาย เฮ้ย วันนี้ไปไหนวันนี้มี มีซ้อมเบาๆนิดหน่อยนิดหน่อย ได้เลยใครบินมาใครนั่งรถมาก็ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนเลยนะครับ ใส่ตรงโคนนะทุกคนนี่ นะ เสร็จแล้วยอก จัดแป้งแล้วก็ใส่ ใส่ หรือว่า feel วันนี้ feel ธรรมชาติดีไหมทุกคน ไม่ต้องแบบว่าเยอะมาก เอาไง feel ธรรมชาติดีป่ะวันนี้ หรือว่าก็เต็มอยู่ หรือธรรมะ เอาธรรมะหรือว่าเต็มอยู่ครับเอาทรงเอา feel อะไรดี ยัง งั้นก็เอาพอ พอดีพอดีแล้วกันเนาะ นี่ ก็ใส่ไปเลยใส่ ผมจะใส่เจียวนะครับ แว็ก ไม่ เฮ้ย เนี่ยอย่าตลกสิ ใส่ <laughs> เนี่ยทรงนี้หล่อไหม ได้ปะ ได้ปะ หยอกยังไม่เสร็จนะทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะยังไม่เสร็จเลย แบบนึง ยังไงเราก็จะ อย่างนี้ใช่ไหม เรามีเวลาทำไม่เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ต้อง รีบไปแล้วนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็จับก็ได้แบบว่า ไอ้ตรงไหนที่มันเบาๆเอาก็เอาสเปรย์ฉีดก็ได้ให้มันมีน้ำหนัก เราจะได้ เธอคงต้องยอมจำนน หยดน้ำ ชึบ ทุกคนพรุ่งนี้อย่าลืมพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับใครพรุ่งนี้ใครว่างไปให้กำลังใจ กำลังใจ พี่เฮงกับภูมิด้วยนะครับทุกคนพรุ่งนี้ ที่ เอ็ม บี เค นะเอ้ยใช่ป่าวะ ที่ บี ที เอส ยังไม่เสร็จนะทุกคนแต่ว่าใกล้ละเราเริ่ม จับช่อจับอะไรจับ ใดๆเอ้ยละ เฮ้ยวันนี้เปิดข้างหรือว่า ปิดดีกว่า นะ เริ่มแล้วทุกคน แล้วก็จับ จับไกลจับเกียร์ข้างหลังผมตรงนี้มันต้องยาวกว่านี้อีกนิดนึง ด้านข้างนะทุกคนได้อยากให้มันตรงก็หนีบได้นะแต่ว่าหนีบแบบโค้งๆโค้งๆโบ๊ะ สองเขี้ยนี่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> คนอยู่ไหนแป๊บนึงนะ ผมขอจับตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ผมแบบภาพชิลธรรมชาติมันต้องแบบ เออ ฝั่งนี้นิดนึงนิดนึงเนี่ย เริ่มแล้วเห็นไหม เริ่มเป็นทรงแล้ว คุณครับรู้ไหมครับว่าพรุ่งนี้ผมผมได้ไปพรุ่งนี้ว่า พอดีพรุ่งนี้ผมมีธุระที่เชียงรายครับทุกคนผมเลยไม่ได้ไปครับ พรุ่งนี้ตอนเช้าผมต้องบินไปเชียงราย เอ้ย ไม่ใช่ ยกโคนตรงนี้ แป๊บนะครับทุกคน ผมขอแบบ อ้อแสบตา แน่ เริ่มละเริ่มละ เดี๋ยวข้างหน้านิดนึง มันมีความสวยงามถูก ผมยกตรงนี้มันสูงขึ้นนิดนึง ที่ไม่มีใครได้เห็น เพราะเธอ ผมเริ่มยาวแล้วอ่ะ แล้วผมจะดึงโคนให้มันน้อยขึ้นมาหน่อย เธอคงต้องยอมจำนน วันนี้ผมมา feel ธรรมชาตินะ ไม่อยากจัดเต็มเดี๋ยวเบฟมันหยุมหัว เวลาผมเซ็ตผมจัดเต็มเบฟมันชอบหยุมหัวผม จากคนที่ไม่ได้คิด Yes I do I will Cause one day I will be เริ่มละเริ่มละ เริ่มมาละแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เห็นไหมล่ะ ช่วงนี้ผมยาวนะครับขอโทษนิดนึงนะครับที่มัน เนี่ย บอกแล้ว จอยจอย เห็นปะ บอกแล้วว่าธรรมชาติวันเนี้ย ฟิวธรรมะ น่ะ อ่ะ นี่ บอกแล้วธรรมชาติสุด เมื่อก่อนผมสั้นไงเมื่อก่อนถ้าผมสั้นผมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้ผมมันยาวมัน เออเดี๋ยวก็ใส่แว่นตาอีก ต้องเซ็ตใหม่อีก ไม่เซ็ตใหม่จ้ะ ใส่ทับไปเลย นะ เห็นไหมล่ะแล้วก็ เราต่อไปก็จะมาใส่ พวก accessory นะครับ เยอะเลย วันนี้เราเป็นฮิปฮอปใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ เราก็ต้องแบบว่า อืมอะไรดีวะ อืม อันนี้ไม่เอาดีกว่า อยากได้เป็นโซ่ โซ่หายไปไหนวะ แป๊บนะครับทุกคน ผมขอไปหาของก่อน แป๊บนึงครับ ไอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับ อันนี้เป็น แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างใส่ยากนิดนึง อืม อันนี้ใส่ยากมากทุกคน เนี่ยดูสิ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่มี มันไม่มีแบบว่าตัวตัวเกี่ยวอ่ะ มันจะเป็นตัวที่เราแบบต้องแงะแล้วใส่เองอะ ไม่เห็น ฉันไม่เห็น ไม่เห็นอ่ะ เฮ้ย จะหลุดแล้ว อันนี้ใส่ยาก ทำนะครับทุกคน เฮ้ย ไหนอ่ะ นี่เหรอ เฮ้ย จะหลุดแล้ว จะหลุดเนาะ ทำไมสู้ชีวิตจัง <coughs> ไม่ใส่แล้ว เอา ต้องขอหลุดเลย เอา เอา หาย เจอแล้ว ไม่ใส่อะไรทุกคนใส่ยากมัน แต่มันสวยนะ แต่มันใส่ยากเกิน เพราะฉะนั้นเราจะถอดแล้วครับ เพราะว่าเรามีเวลาไม่เยอะละ ค่อยมาทำ แหวนแหวน แน่นอนครับวันนี้เราเป็นฮิปฮอปเราต้อง ให้มันแบบ โย่ ไม่ได้ เอาใหม่ อันนี้ นี่วันนี้เราจะใส่แหวนสักสาม สามวงไป แล้วก็นิ้วชี้อีกอันหนึ่ง เออนี่ไม่สวยออกดีกว่า เจาะ แต่ว่าเอ้ยข้างเดียวดีกว่า เสร็จเฮ้ย นาฬิกา ผมชอบผมชอบถอดนาฬิกาไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ ผมมาแป๊บนึงครับหานาฬิกา อ๋อนี่ไงอยู่บนเตียง โอ้โหเฮ้ น่า เรียบร้อยอันนี้ หมดแล้ว แต่ว่าเราสามารถอันนี้ได้นะคุณ นี่ โอ้โห ผมไปยัง สู้ผมไปยัง ถ้ายังก็ ชีด อีกรอบหนึ่งค่ะ อุ๊ย พยายามก็ฉีด นะ เฮ้ยวันหนึ่งผมเวลาเฮ้ยเวลาเหลือนิดนึง ได้อยู่ ขอต้องบนหน่อยนึง นี่ แป๊บนึงนะครับทุกคน ขอดูก่อน บอกแล้วนี่ธรรมชาติสุดๆแล้วเนี่ยวันนี้วันนี้ไม่ได้จัดเต็มเลย ธรรมชาติมาก เดี๋ยวพอเราใส่แว่นมันก็จะแบบ เสร็จแล้วทุกคนวันนี้เอาเสร็จจริงละ เอ้า แว่นฉันอยู่ไหนวะ แว่นตก แล้วก็ใส่แว่นนะครับทุกคน แว่นใส่ข้างในนะ โบ๊ะ จับเบาๆ เดี๋ยวผมจะได้เงินเอาสิ่งนี้ เรียบร้อยครับ ลุคสำหรับลุควันนี้ เฮ้ ถ้าแขนลงก็จะฟิลนี้ เจอกันครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ สำหรับวันนี้ผมก็ เรียบร้อยครับพร้อมไปทำงานละ ติดสัก สองเม็ดแล้วกัน อ่ะสองเม็ด วันนี้ก็ โอเค สำหรับวันนี้ผมต้องไปนะครับทุกคนผมไปทำงานแล้วครับ ผมก็รถติด ผมไปกันครับทุกคน ไปเจอกันครับทุกคนเจอกันวันที่หกนะ ผมคิดถึงทุกคนนะ อืมยังไม่เสร็จหรอ โอเค เสร็จละจริงๆละ ไปเจอกันวันที่หกครับทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เฮ้ ไปยัง ไปยัง